Happy birthday to you.
Present มาเลยว่าเมื่อคืนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีรูปแบบนั้น
พี่เหนือก็ทำถูกเล่า ใครจะไปอยากจูบกับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกล่ะ
ขึ้นรถ
ขึ้นทำไมอ่ะ
เอ้า ก็พี่ต้องตามจีบเราอาทิตย์หนึ่งไง ลืมแล้วเหรอ
พี่จะโทรมาถามว่ารูปได้วันไหน
ผมแต่งเสร็จหมดแล้วครับ
งั้นพี่ขอดูรูปก่อน เอาเป็นหอโต๊ะนะ
ที่ไหนนะโต๊ะ
ที่หอโต๊ะไง
มึงจำไม่ได้แล้วเหรอ ห้องมึงมีอะไรบ้าง เชี่ย
อีโต๊ะ มึงมันปัง กล้าที่จะนัดพี่เหนือ ในห้องที่มีแต่รูปเขา กับข้าวของเขาเนี่ยนะมึง
เออทำไมไม่นัดที่อื่นวะ ร้านกาแฟอะไรก็ว่าไปดิเออ
ก็ตอนนั้นมันคิดไม่ทันนี่หว่า
เอานะ โต๊ะนัดพี่เหนือมาแล้วอ่ะ ยังไงเราก็ต้องช่วย โอเคไหม
ไป Let's go.
โอ้ยกว่าจะเสร็จ
เออพวกมึงวันนี้ขอบคุณมากนะเว้ยกูว่าพวกมึงต้องรีบไปแล้วแหละ เดี๋ยวพี่เลเขาจะมาแล้วว่า
อีโต๊ะ
กูให้หมูกระทะห้าอาทิตย์เลย
ติดสินบนเหรอคะ
อุ๊ย คุณคุณเนาะ
เจ้าไม่พูดละกัน
บูบี้
ออกไป
ไปไปไป
ไม่ว่าเธอทำอะไรคิดยังไงอยู่กับใครยังมีฉันเฝ้ามองอยู่ ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเธอร้ายหรือดีที่ได้เจอยังมีฉันแอบรับรู้ อยู่ตรงนี้ อยู่ในที่ของเราไม่เคยคิดเข้าไปวุ่นวาย เพียงเท่านั้น ก็สุขล้นหัวใจ ฉันขอได้ไหมแค่เท่านี้ แอบมองอยู่ทุกวันไม่ให้เธอรู้แต่ก็เดี๋ยวจะคุมไม่อยู่ถ้าหากว่าเธอน่ะรู้ทัน ว่ามีใครคนหนึ่งเฝ้ามองจากมุมนั้นไม่ไกลไม่ไกลจะกลัวเธอยังมีฉัน แอบหลงรักเธออยู่ Secret crush on you. Oh baby Secret crush on you.
เอ่อสสวัสดีครับ
ไปวิ่งแข่งมาเหรอ
เอ่อ คือเปล่าครับ คือ ผมรีบลงมารับพี่เหนือนี่แหละครับ
อืม ไปซื้อมาฝาก
เออ พี่เหนือซื้อมาฝากใครเหรอครับ
ก็ซื้อมาฝากหนูอ่ะ ก็ซื้อมาฝากหนูอ่ะ
จริงๆ พี่เหนือ ขอบขอบคุณนะครับ
ห้องอยู่ไหนอ่ะ
เออ เดี๋ยวผมพาไปก็ได้ครับ ครับ ขอโทษครับ
ทำไมห้องโต๊ะดูเป็นระเบียบจังอะ
นู่นแหละครับคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนู้นครับ
ทำอะไรอะโต๊ะ
คือ เออ อ๋อเปล่าครับ คอมพิวเตอร์อยู่ตรงนั้นครับ นู้นนะครับ เออ คือผมดึงให้ครับ
อืมขอบคุณนะ
ครับ
ได้ยินอะไรปะ
ไม่ได้ยินเลยว่ะ
เอาเฮ้ย
อะไรวะ
โต๊ะ ทำอะไรอ่ะ
ทำไมพี่เหนือดุจังเลยอ่ะ
โอ้ยเจ้า เขาแค่พูดว่าโอ้ยโต๊ะเอง มึงก็เวอร์เหมือนอีโต๊ะแหละ
ทำอะไรอะโต๊ะ
คือ คือ
เอา
คือ ผมเมื่อยมากเลยครับพี่เหนือ แต่ว่า ดีขึ้นแล้วครับ
หายเองด้วย
ครับมันตึงนิดหน่อยครับ
นี่โต๊ะ ชูครีมอ่ะ ถ้าจะอร่อยอ่ะต้องกินเลยนะ มาพี่แกะให้
ต้องแก่ด้วยเหรอเสียดายอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาไปแกะเองครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แกะให้
ไม่ไม่เป็นไรจริงๆครับ เดี๋ยวผมไปเก็บเองดีกว่าครับ <laughs> รูปรูปอยู่ในนั้นครับ ดูดูดูได้เลยครับ
ได้ยินอะไรปะ
ไม่ได้ยินเลยว่ะ ไม่เสียงมันเงียบจังวะ
โอ้
โต๊ะ โต๊ะ
อืม
รูปอยู่โฟลเดอร์ไหนอะ
มาซื้อมาเกิดอะไรครับอืมอืม
ฮะ
ก็ อยู่ในโฟลเดอร์มันเกิดรางวัลนะครับ
โต๊ะพูดอะไรอะ
คือ ผมหมายถึงว่า รูป อยู่ในโฟลเดอร์วันเกิดน้องมันนะครับ
รูปผูไฮโฟลเดอร์วันเกิด
อืม รูปอยู่ในโฟลเดอร์วันเกิดน้องมันครับ
อ๋อ ในวันเกิดน้องมัน
ใช่ใช่ครับ
แค่เนี้ย
เน่าปะเนี่ย
โต๊ะ แกะช้างั้นเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
อ๋อผมกำลังหาจานอยู่อะครับเนี่ยเนี่ยครับ เจอเจอแล้วครับ
โอ้ย อีเจ้ากูนัก โอ้ย
ส้มนี่อะไรเปล่า
ไม่ได้ยินว่ะ
โต๊ะ
ครับ
เสร็จยัง
อ๋อจะจะเสร็จแล้วครับนี่นิดนิดนิดเดียวเลยครับแป๊บนึงนะครับ
มองอะไรอะ
เปล่าครับ
ดูร้อนๆนะเราอะ
อ๋อ นิดนึงครับ
โต๊ะ
ครับ
ทำอะไรอะ
ผมกำลัง หาของอยู่เลยนี่แหละครับ
เร็วๆจะได้มาช่วยพี่เลือกรูป
ครับ สวยเลย เก็บขยะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันเลอะผมก็ รีบเก็บเลยครับ
โต๊ะเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เห็น ลุกดิ๊กตั้งแต่เมื่อกี้นี่แล้ว
เออ พี่เหนือใช้ เคส แวนโก้ด้วยเหรอครับ
เออก็ สนใจอยู่นะ
อ๋อ ครับ
รูปนี้สวยดีนะโต๊ะ พี่ชอบอ่ะ
ครับ เดี๋ยวไว้ ผมอัดใส่กรอบให้นะครับ
อืม
ชื่อน้องรันนี่มาจากซิมิลันใช่ไหมอะครับ
ใช่ นี่แปลว่าที่โต๊ะให้รูปเกาะสมิลันเนี่ยแปลว่าโต๊ะรู้เหรอ
ครับ ก็ชื่อน้องรันมาจากซิมิลัน ส่วนชื่อพี่เหนือก็มาจากนิมาน จริงๆผมว่าความหมายดีทั้งคู่เลยนะครับ
นี่ทำไมโต๊ะดูรู้เรื่องพี่เยอะจังอะ
คืออืมก็เพราะว่าพี่เหนือเป็นเดือนมหาลัยไงครับ ผมก็ต้องได้อ่านผ่านๆในวารสารมหาลัยมาบ้างอะครับ
อ๋อ ว่าแต่โต๊ะอยู่ห้องนี้ได้ไงอ่ะมันร้อนนะไม่มีแอร์เลยเหรอฮะ
ไม่มี
งั้นพี่ขอถอดเสื้อก่อนนะโต๊ะ
พี่เหนือเขาชวนกูไปดู Love is in the air กับพวกมึง